สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูกบอีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นกบแม่พันธุ์ที่คุณพ่อเลี้ยงไว้นะคะ อันนี้คือ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อ
ผมชื่อปื้มครับ
<laughs> แล้วก็มีเพื่อนกันหลายคนเลย อันนี้คือโอเว่นไม่ค่อยชอบออกกล้อง แล้วก็เราก็จะมาดูกบกันเลยนะคะ
เฮ้ย ถอดเท้าก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่ อันนี้คือก
ก็นี่เป็นต้นไม้ไงล่ะ
บแบบตัวใหญ่มาก
ไม่ได้ละ
อันนี้คือกบที่คุณตาเลี้ยงไว้
อันได้หรอยัง
แต่งแนงแนง ฮะ ตัวใหญ่จัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยากรู้อยากรู้แรงไม่ต้องหยุด
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโดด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 โอ้โห
เดี๋ยวปาก โอ้โห อันนี้มันกบหรืออึ่งอ่าง
อันนี้ จะเป็นกบที่เลี้ยงไว้ทำแม่พันธุ์กบนะคะ โอ้โหตัวนี้ก็เยอะมากเลย โอ้โห
เอาไว้กิน
ว้า ว
เอาไว้กินน่ะสิอิ่มหลายวัน
โอ้เอาเปิดตัวโอ้ยตัวนั้นไม่เปิดละเอาแค่นี้ก่อนละกันนะคะ อันนี้ก็คือแขกรับเชิญ แขกรับเชิญ อันนี้ชื่อโอเว่นกับปาเนนจะชอบมาเล่นบ้าน อันนี้ก็คือลูกชาย หล่อแต่ดำดำ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย